สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยนะคะ ตัวตนของเขาก็คือมีดาวเสาร์กุมอยู่แล้วนะคะ ความเครียดความอึดอัด อ่ามันก็มีบ้างนะคะเป็นระยะ และยิ่งตอนนี้ดาวเสาร์ก็โคจรไม่ปกตินะคะ มันก็อาจจะมีความกังวลมีความอึดอัดบ้าง ในเดือนนี้ก็จะมีดาวย้ายอยู่หลายดวงนะคะ เริ่มต้นที่ดาวพุธ โคจรย้ายจากราศีกันเข้าสู่ราศีตุลในวันที่ หก ตุลาคม เป็นดาวคู่ธาตุอยู่ในเรือนสุภะส่งผลดีให้กับคุณ เด่นในเรื่อง ทางไกลนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้คุณนะคะ คุณก็อาจจะสัมพันธ์กับการเดินทางไกลได้ด้วยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงที่ มีความสุขใจมากขึ้นนะคะ ทีนี้ เรามาดูกันว่าหลังจากวันที่ หก ตุลาคมไป วันที่ เก้า ตุลานะคะ ก็มีดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกนี้ก็เป็น เรือนกัมมะของเจ้าชะตา งานของเจ้าชะตาก็น่าจะยุ่งหน่อยนะคะ ค่อนข้างที่จะมาหลากหลายเลย มาให้ทำ มาให้แก้นะคะ หรือ มาเขาเรียกว่ามาพร้อมๆกันหลายๆอย่าง อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็หลังจากวันที่ เก้า ไปก็วันที่ สิบหก ตุลาคม ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ดาวศุกร์จากได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในราศีพิจิกนี้ ก็อยู่ในเรือนกัมมะแต่ได้ตำแหน่งเป็นประนะคะ ได้ตำแหน่งเป็นประ งานของคุณเนี่ยอาจจะเหนื่อยเป็นงานที่ต้องไปช่วยเหลือผู้อื่น หรืองานที่ไปช่วยคนในสายงานเนี่ยหรือได้รับการไหว้วานให้ไปช่วยนะคะ จาก คนใน ที่ทำงานอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นงานกุศลก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกุมในช่วงจังหวะนี้ ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้ก็อาจจะมีความเหน็ดเหนื่อยพอสมควรนะคะ ทีนี้ พอหลังจากดาวศุกร์ย้ายไปนะคะ วันที่ สิบหก นั้น วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมดาวอาทิตย์ย้ายจากเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภะได้ตำแหน่งเป็นนิจอีกนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องรักษาสุขภาพดูแลรักษาสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหน่อยนะคะ ก็เป็นช่วงที่ เราอาจจะต้อง ดูแลกันไปนะคะ เพราะว่ามีดาวมาตรฐานต่ำอยู่ในเรือนสุภะนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่วงที่ คุณอาจจะ เหมือนกับ มีอะไรที่จะต้องทำมีการเดินทางแล้วก็ สัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่อง อ่าการติดต่อ ผู้คนอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ในช่วงจังหวะนี้อาจจะพบเจอหรือติดต่อผู้คนที่ เราจะต้องจำเป็นที่เกี่ยวพันกับการงานของเราเนี่ยนะคะ คนทางไกลอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะ ที่จะต้องไปติดต่อคนทางไกล แล้ว พอวันที่สิบเก้านะคะก็จะมีการย้ายของดาวอังคารอีกดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ โคจรเข้าสู่เรือนอาริช่วงนี้จะเกิดปัญหาได้การเดินทางก็อาจจะไม่ราบรื่นนะคะการเดินทางไม่ค่อยราบรื่น ระวัง ความติดขัด แล้วก็ระวังเกี่ยวกับ การ ใช้รถใช้ถนนความปลอดภัย นะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ทางไหนก็ตามนะคะทางน้ำก็ต้องระวังด้วยเช่นกัน รวมทั้ง การงานของคุณก็อาจจะเกิดการสะดุดได้นะคะเพราะดาวเจ้าเรือนการงานเป็นนิด มันก็จะไปเด่นเรื่องงานช่วยเหลือคนอื่นนะคะ หรืองานคนอื่น งานที่เขาบางทีก็อาจจะเป็นงานที่ เขามีปัญหาแล้วก็ให้เราไปช่วยแก้ไขปัญหาได้ด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกุมก็จะเหนื่อยในลักษณะแบบนี้ พอหลังวันที่สิบเก้าไปวันที่ยี่สิบสี่ดาวพุธ ดาวพุธย้าย ย้ายเข้ามาร่วมดาวศุกร์เด่นในเรื่องการงานละค่ะ เพราะว่าเป็นดาวคู่อสิติธาตุอยู่ในเรือนกัมมะ งานคุณค่อนข้างเด่นละช่วงนี้นะคะ ก็ถึงแม้จะเป็นงานช่วยเหลือคนอื่นแต่ก็เป็นการพัฒนาศักยภาพงานของคุณ แล้วก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องงานของคุณด้วยนะคะ คุณก็อาจจะไม่ได้เหนื่อยคนเดียวละคุณจะมีทีมละ ช่วยกันแก้ไขแก้ปัญหามากขึ้น แล้วก็จะทำให้งานขับเคลื่อนไปได้ดีนะคะ ส่วนเรื่อง ความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันก็จะมีการฟื้นตัวในระดับหนึ่งหลังวันที่สิบเจ็ดตุลาคม เพราะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่เรือนศุภะไม่ได้ตกมรณะแล้วนะคะ แต่ก็ยังได้มาตรฐานต่ำอยู่ก็ยังมีความไม่ลงรอยกันบางอย่างอยู่ มีความรู้สึก ยังไม่ได้เต็มที่เต็มร้อยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกุมถ้าเกี่ยวกับคู่ครองคนรัก หรือถ้ามีปัญหาติดขัดกันมาก่อนเนี่ยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะที่ อาจจะต้องได้พูดได้คุยได้เจรจากันบ้างแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ความรักก็จะฟื้นตัวดีขึ้นมาระดับหนึ่งก็หลังวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมไปนะคะเพราะว่าดาวศุกร์ ถึงแม้ว่าจะได้มาตรฐานเป็นประแต่มีดาวผู้ช่วยขึ้นมาก็จะดีขึ้นนะคะ มีดาวพุธเข้ามาย้ายสมทบในเรือนกัมมะเนี่ยนะคะคู่ครองคนรักก็อาจจะสัมพันธ์เกี่ยวกับการงานด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะได้เคลียร์กันได้ ทำความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะในช่วงจังหวะนั้น แต่ดาวตัวตนของเขาเนี่ยอยู่ในเรือนสุภะ ก็เหมือน เรือนที่ดี แต่ได้มาตรฐานต่ำมันก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยนะคะ ทีนี้ คนลัคนาราศีกุมต้องยังไงนะคะ ก็ ให้ดูแลการจัดการ วางแผนเกี่ยวกับเรื่อง การงานของคุณให้ดีๆส่วนการเงินเนี่ย คุณใช้จ่ายเงินเยอะอยู่แล้วเพราะว่าดาวราหูเนี่ยนะคะ ก็เบียนอยู่ในเรือนเงินทองคุณอยู่แล้วแต่ว่ารายรับรายได้ก็จะค่อนข้างดีขึ้นหลังวันที่ยี่สิบสี่ไปนะคะ ช่วงก่อนหน้านั้นก็ดีเหมือนกันนะคะแต่พอย้ายมาวันที่สิบหกเนี่ยก็เริ่ม drop ลงไป พอหลังวันที่ยี่สิบสี่ก็จะดีขึ้นแต่ก่อนหน้าวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกก็ยังดีอยู่นะคะ พอหลังวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสี่เป็นช่วงรอยต่ออย่างเงี้ยมันจะมีค่าใช้จ่ายเงินเยอะนะคะแล้วพอหลังวันที่ยี่สิบสี่ไปการเงินก็เริ่มฟื้นตัวค่อนข้างดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่รายจ่ายของคุณเนี่ยก็ยังเยอะอยู่ อย่างไรก็บริหารจัดการเรื่องการงานการเงินดีๆ ก็จะไหลลื่นแล้วส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์ต้องมีความเมตตาเยอะๆนะคะอย่ามีอีโก้สูงนะคะ ถ้าเขามีอีโก้สูงเราก็ อาจจะต้องเป็นฝ่ายลดหน่อยนะคะ แล้วก็เราก็อย่าไปเครียดมาก อย่าไปคาดหวังให้เป๊ะๆทุกอย่างเพราะการคาดหวังเนี่ยบางทีก็จะทำให้เรา เครียดและกดดันนะคะ อะไรที่ยังเคลียร์ไม่ได้ก็ต้องปล่อยปล่อยผ่านหน่อย อะไรที่เคลียร์ได้บางส่วนก็เคลียร์ไปอย่างเงี้ยจะดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสร้างกุศลบ่อยๆนะคะทำบุญบ่อยๆนั่งสมาธิภาวนาก็จะเกิดปัญญาเองนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ